สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับ อยู่ที่บ้าน ยายวานเออยายวานนะครับพี่น้องครับ
ยายวาน
ซึ่งเป็นคนดีฟันแม่นนะครับพี่น้องครับงวดเมื่อกี้นี้ ให้ตัวได้ยายให้เจ็ดสี่สามบ่
โซ่ตัวเลขได้ยายงวดเมื่อกี้
งวดที่แล้ว
อืมเจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
ถือเบิ้
ออกแปด
เออ
สี่สามครับพี่น้อง
แปด
หันหันมาพี่
ครับเกือบ
สี่สาม
ยาย เออหันตัวเลขมาให้
เออ
เอฟ ซี เบิ่งนี่ครับพี่น้องเนาะที่ยายให้งวดเมื่อกี้ครับพี่น้อง
นี่นะครับ ครับ
เจ็ดสี่สามเนาะ วันที่หนึ่งธันวาเลขออกไปแล้วล่ะพี่น้องเพียงแต่โซ่ให้พี่น้องเบิ่งซื้อเนาะ
จ้าจ้า
ครับ
ว่ายายให้ตัวนี้เนาะ
อืม
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางหรือความฝันของยายต่อเนาะ
ครับผม เอามาเอ่อยายเอาเอาลงเลยแล้ว ยายลง
อ่า
อ้าว
ยายวายคน
สวัสดียายว่าดีครับอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
อ่าสวัสดีจ้า
ครับผม
อืม นี่ยายวานเด้อจ้าเด้อ
ครับเป็นยังไง
อ่าผู้จักสี่แล้วผู้งามๆนี่แขวก็บ่ตัดออกอยู่
เออผมว่า ครับ แต่ข่าวว่า
อืม
ในว่านนี่ฝันแม่น ก็ที่ว่าถามแนวทางความฝันของยายมือนี้ว่า
จ้า
มีความฝันหรือยังครับผมฝันยัง
ก็ฝันอยู่ก็จักมันสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่ฮู้ละนี่
ครับครับผมเป็นยังครับ ให้ ยายเว้าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับผม
ฝันว่า เขาเอาเนื้อหมูมาป้งในเตียงนะ ก้องบักไง
โอ
หนึ่ง้
โอ
เอาเนื้อหมูมาให้แล้ว
เออ้มีทั้งเนื้อแดงเนื้อขาว
นั่น
ฝันฝันดี
ทั้งน้ำมันทั้งหยังแล้วว่าเออก็เลยว่าให้ร้านน่ะนั่งเผาไว้
โอ
เดี๋ยวหมาเดี๋ยว้ไก่สิเอาไปกิน
เออ
ก็เลยว่าจั่งซี้ วันนี้มันมีแต่เสียง ไปกระซิบในหูว่า ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เพิ่นว่า
อื
เออ
โอ้
ม
<laughs> ก็เลยหูมาขึ้นว่า ก็เลยบอกบอกลูกว่า แม่ฝัน คือฝันจังสี่วะก็ว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยว่าหมู่วานพอดีเลขเล่าออกก็เลยลองเบิง
เดี๋ยวรอเมือง
ยี่สิบบาท
เขาเต็มเต็มเลยหาสาม
<laughs> ก็เลยมันมันมันออกอิหยังล่ะสามหาสามบ่
สามหาสามครับเมียน
สามหาสาม
ครับ
ก็ได้แต่สองตู้ดิ
อื
หาสาม
ม
ก็บ่ได้หลายดอกยี่สิบบาทพอได้ค่าขนม้ลูก
โอ
โอ้ได้ค่าขนม
<laughs> ลูกหลานหลานหลาย
ขามาคาฟูเนาะยายเนาะ ครับ
เทวดาเขาโปรดว่าหลานหลายโพด
ครับผม
เออ
<laughs>
โอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเอ่อเป็นเขามากระซิบในข้างหูบ่ครับ
จ้ะมีแต่เสียงแต่บ่เห็นคน
บ่เห็นคนได้ยินแต่เสียง
แต่ว่าเสียงคือเสียงผู้หญิงนี่ล่ะ
โอ้เสียงผู้หญิง
แต่ยายว่าที่ว่าพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางบ้านนี้ล่ะ
โอ
คิดคิด
อืม
้
นะเพราะว่ามือออกที่สามนะว่าที่เลี้ยงให้กิน
โอ้
จะได้กะอย่าให้ลูกหลานขายหน้าเด้อว่า
โอ้
โอ้เรียกคนยังนี่
เลี้ยงเพิ่นนี่แหละจังได้ฝันได้ศูนย์ศูนย์หาสามนี่
ศูนย์ห้าสาม
ครับครับ
จ้า
โอ
เดี๋ยวให้ยายเว้าความฝันที่ว่าสี่สามงวดเอ่อที่ที่ที่แล้วนะเพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งมาใหม่นะเขาอยากให้
้
เอฟ ซี ได้ได้รู้ว่ายายฝันจังไดเนี่ย
ที่ ที่สามงวดที่ผ่านมานั่น
มีแม่นครับ
เพิ่นว่าเลขมันออกแล้วเด้อเพิ่นว่า
โอ้
อืมตัวนี้เพิ่นว่ามันออกแล้ว
ตอนนี้เขามากระซิบมาฮ้องให้ฟังคือเก่า
เออตัวนี้ห้องแต่ก็บ่เห็นคนคือกันนี่มีแต่เสียง
เสียงผู้หญิงคือเจ้าเก่าบ่ครับคนเก่า
เสียงเสียงผู้หญิงคือเก่า
คนเก่าเนาะ
เพิ่นว่าก็เลยถามว่าออกตัวดาว
เออ
สี่สามเพิ่นว่า
โอ้
สามตัวเด้เจ็ดสี่สามเพิ่นว่า
ป๊าดเสียงดังฟังชัดเนาะยายเนาะ
<laughs> เออออกก็ออกไปตีแล้วว่าในความฝันน่ะก็ได้ว่าตื่นก็ว่าแต่เรื่องจริงนะก็เตือนตื่นถึงกับคิดที่ทวนคิดเบิ่งฝันตัวนี่ว่า
โอ
ก็เลยไปจด้ไว้อย่าลืม
จดไว้ลืมลืม
<laughs> เออนี่โตโตนี่เพิ่นบ่ได้ว่ามันออกแล้ว
เพิ่นบ่ว่าออกแล้วแต่ว่ามาบอกซื่อๆ
เพิ่นว่า แต่เพิ่นบอกซื่อๆเพิ่นว่าศูนย์สี่สามโอ้ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสามเพิ่นว่าซี่
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
แต่ว่าเนื้อหมูน่ะเพิ่นก้องให้ไว้ละแต่บ้านเลขที่ก็เจ็ดห้าละ
บ้านเลขที่ยายนี่เจ็ดเจ็ดห้าบ่
คันว่าเก้า จ้า
อ๋อ
แต่ว่าเนื้อหมูเพิ่นก้องไว้แต่เสียงเพิ่นกระซิบน่ะศูนย์ห้าสาม
ครับ
ยาย
เว้าไปแล้วเด้
เออบอกไปแล้วแต่ว่าสิว่าความฝันที่ว่าฝันได้เลี้ยงเจ้าที่ก่อนเนาะ
อืม
จ้า
เลี้ยงเจ้าที่แล้วครับ มานอนฝันว่า เขาเอาเนื้อหมูมาให้
เออ
แล้วเขามากระซิบตัวเลข
กระซิบตัวเลขนั่นแหละ
อืมศูนย์ห้าสาม
ในหู แต่ก็บอกเออแต่เพิ่นบ่ได้ว่ามันออกแล้วล่ะนะก็เขากระซิบบอกชื่อ
เออ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้บอกคือสุดก่อนเนาะ
จ้า
ไอ้สุดก่อนนี่เพิ่นสิบอกว่าเลขออกแล้ว
เออเออ
เนาะ เลขออกแล้วเอ่อสี่สามพอดียายก็ได้ถามเพิ่นไปว่าสามตัวเด้
เออ เออ
เจ็ดสี่สามเนาะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นแค่มากระซิบซื่อๆ
เออ กระซิบใส่หูเออ
บ่ได้บอกเรื่องว่าเลขออกแล้วเนาะ
กระซิบว่าศูนย์ห้าสาม
โอ
เออศูนย์ห้า
เพิ่นว่าจ้า
้
สาม
งามแฮงงามแฮง
อืม
ศูนย์ห้าสามเนาะบ่ได้บอกว่าเลขออกแล้วเออ
โอ้ยสาธุให้เทวดาว่าโปรดในเถาะ
พระโปรดนี่เนาะยายเนาะ
อืมอืม
ศูนย์ห้าสามเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวเลขเขียนไว้แล้วเนาะ
แม่นเอาให้
ให้ยายโซ่เนาะน้อยๆพอจะได้เบิ่งเบอร์โทรยายถามเรื่องเลขนำนี่เป็นตัวใหม่เด้อพี่น้องสิบหกคันว่าเนาะ
อืม ครับ
ที่ยายว่าตัวเลขตัวนี้ผมเองบ่าวสิคาดสิบอกให้ฟังว่า เพิ่นบ่ได้ฮ้องบอกว่าเลขออกแล้ว แต่ว่าตัวนี้มากระซิบซื่อๆครับพี่น้อง
มากระซิบ
มันสิแตกต่างกันกับความฝันของรอบแรกของยาย
จ้ะ
ผมเองบ่าวสิคาดก็สิมาตามเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เมื่อคืนที่ว่าบอกบอกตัวนี้ก็มันไปต่างประเทศแล้ว ไปเพื่อนบ้านเนาะแต่บางเทื่อมันอาจสิมาไทยอีกก็ได้ว่าได้
อืม
กะการความฝันของยายว่านี่ฝันแตกต่างกันครับพี่น้อง ส่วนมากยายเพิ่นสิบอกว่าเลขออกแล้วตัวนั้นมันสิแม่นพี่น้องเนาะแม่นว่ายาย
อืมเออเออจ้ะ
เออตัวนั้นสิแม่น
ตอนนั้นแม่รู้บ่ถือก็บ่ฮู้นะในความฝันเนาะ
ครับ
นะครับ
<laughs>
ตามที่มีประสบการณ์ผ่านมานี่ถ้ายายฝันแบบนี้นี่ เลขสิเข้าบ่ยายว่า
กับบ่ฮู้บางเทื่อมันก็เข้าบางเทื่อมันก็เข้าก็ยายก็บ่ฮู้หยังว่า <laughs> ในความฝัน
โอ้โห ครับ
ก็เลยลองเบิ่งเหล้าเมื่อวานนี่แล้วก็เลยมัน
อืม
ได้ไป <laughs> ยี่สิบบาท
นั่นบ่ได้เข้ามากับฟูเนาะยายเนาะ
เออ
ครับ ฝันว่าคนแต่ตัวนี้บ่ได้ก็บ่บ่ได้ฮ้องบอกเนาะ
บ่เพิ่นกระซิบใส่หู
แต่อาจสิมากระซิบ โอ้
ตัวนี้
ยายได้ยินเต็มๆเลยเนาะ
เต็มๆเลยแหละก็จำได้หมดศูนย์ห้าสามเพิ่นว่ามันเพิ่นกระซิบ
อืม อื ม เป็นเลขงามแฮงยาย
จ้า
บ้านเลขที่ยายก็เจ็ดสิบห้าเนาะ
เจ็ดห้า
ครับ
แต่ว่าเขาเอาเนื้อในในความฝันน่ะมีเนื้อมากองไว้หน้าติอันในเตียงหน้าบ้านนะแล้วจังเพิ่นกระซิบ
อืม โอ
เนื้อ้มากองไว้ให้แล้วจังกระซิบไปบอกว่าศูนย์ห้าสามนะ
โอ้
<laughs> ก็เลยคิดเอออย่าลืมกันเลยจดไว้เดี๋ยวไปที่ทิน <laughs>
ย่านี่ได้เลี้ยงภูมิเจ้าที่แล้ว ก็เลยไปฝันวันเถาะ
เออ
ฝันว่าเขาเอาเนื้องัวมาให้เนื้อหมูมาให้เออเนื้อหมูมาให้
เนื้อหมู อืมมันกองไว้แล้วก็เพิ่นกระซิบนั่นละ
โอ้
อืมจากมาที่อันนี้แนวความฝันเนาะ
เออ เป็นความฝันเป็นแนวทางเนาะ
อืม ในแนวทาง
เฮาก็บ่ฮู้ได้ว่าเลขจะออกตัวใด
เออกันหงสัตว์ใหญ่สัตว์เอา
เออ
เลี้ยวนี้เลี้ยวทีน
ศูนย์ห้าสามแต่ว่ามัน
ถือว่าเป็นสุดท้ายขอให้อ่าคุณยายนี่ร่ำอวยพรให้ เอฟ ซี
<laughs>
เออเอาสักก่อนเนาะ
แล้วอวยพรมันมีแต่
ล่ำจะได้
ตัวนั้นก็แม่นได้แล้วบ่
บ่
ตัวไหน
ฟังเอาทอนนั่น
บ่เป็นหยัง
ฮะ
เอาอีกก็ได้
อัน
ยังบ่ทันได้
บักละบ่ทันมีบ่
บ่ทันมีบ่ทันมีเอาครับ
เออ บ่ทันมีข่อยเอาอีกก็ได้
เอาสักก็เอาหน่อยนึง
ครับ
<laughs> แต่ว่าอยากสั่นเลยล่ะ
เออบ่เป็นหยัง
บ่บ่
<laughs> ธรรมชาติเนาะ
ปกติล่ะยาย
<coughs> สวัสดีค่ะ
ครับ
ยายวานเด้อนี่จ้าลูกหลานเอ้ยกันอันนั้นยายวานล่ำ เสียงกะจักสั้นแน่ กันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในด้วยจ้า
ครับผม
เราฟังเอาตอนคำสอนโลกใหม่ ไผผู้ยังบ่หูเขิงแก้วสิหอนคน เราฟังเอาเด้อพี่น้องเพิ่นสิหอนหาคนดี ไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่เคิงข้าข้าง ไผเดินทางผิดเส้นทำตนเป็นคนชั่ว มันสิรอดกระดงบ่มีข้างแผ่นครึ่ง ครึ่งแผ่นนี้ได้ชื่อว่าครึ่งคำเป็นคำสอนพ่อผู้โท เฮาตั้ง เพิ่นได้วางเอาไว้โพสีห่มใหญ่ เสียวคนเก่าอยู่สนโพกวงให้อยู่เย็น โพต้นนี้บ่ได้ปลูกตามดิน เป็นโพศีลโพธรรมหวานมาแต่เมืองฟ้า เว้านำธรรมคงหูคู่เฮาหักสอนจัง คำพระสังฆเจ้าโบราณเท่าเพิ่นว่ามา พระศรีอริยะเพิ่นได้สร้างโพสามหม เอาคนเข้าอยู่จนโพกวงให้ห่มเย็น นี่หากแม่นคำสอนบอนพระองค์นำทางสี อันว่าโพสีสามตนคนเฮาสิได้เพิ่ง ตกมาหอดถึงก่อนตอนท้ายศาสนา พระศรีอานเพิ่นสิลงมาคนเอาคนผู้ประเสริฐ เลือกแต่ผู้ลำเลิศกระทำสร้างแต่บอนดี อันว่าพวกปล้นจี้เรื่องโหดสามัน โยมพิบันมาจับเข้าสู่อเวจีกวาง ให้ทำดีเอาไว้ เอาตนเข้าคม มนุษย์สาโลกกวงคนสิลมเท้าตาย เพิ่นสิมาเลือกไว้สามหุ่มโพสี ให้พอดีกับขึงคำแก้ว มันหักถึงเขาแล้ว คนเฮาอย่านอนอยู่ ให้พากันตื่นสอนอย่านอนนิ่งสิเพิ่งไผ นี่เดี๋ยวนี้เสียงธรรมเจ้าองค์พุทโธกำลังส่อง มองไปใส่กะเจิดจ้าแสงธรรมเจ้าส่องมา หวังให้โลกนี้กว้างปวงประชาชาวโลก พ้นจากมันหูหายใจเจ้าสิอยู่เย็น อย่าพากันเกียจคร้านเด้อทานผู้ถือศีล ถ้าไปกินน้ำพระผู้เพิ่นมีบุญล้น ไผผู้ทนเอาได้ มีใจมันเที่ยงกะสิถึงแห่งห้องวิมานแก้วอยู่เย็น ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่อานิจจัง ว่าแต่สังขารา
อ่า
บ่เที่ยงตรงดอกเดือป้า
อ่าโอเคเนาะยาย เอาโอเคเนาะจังใดก็ขอ ขอบคุณยายว่านเนาะ
บ่ทันจบตั้งได้เด็กยังยาวเอาขอบคุณหลายๆเอ้ยจ้า
เออบ่เป็นหยังครับว่าเออเอาเอาสำนีก่อน
เขาก็บ่ทันได้กินด้วยเสียงก็ไปอยู่บ่รอด
เออ <laughs> เขาเขาตอนนี้กิน เสียก็อยู่ตลอดนะขอบคุณยายว่านนะ
อ่าขอบคุณหลายๆเออจังได้ก็
น้องครับ
สาธุสาธุ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยล่ะเอ้ย
ได้ทั้งโชคได้ทั้งมวลได้ทั้งก้อนล่ำเนาะยายเนาะ
เออเออ
อ่าครับผมขอบคุณนี่ก็ขอขอบคุณ
อ่าอ่า ให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่มันก่อนยืนให้ถูกให้โศกให้โรค
คอยฟังจนคอยลืมเลยแหละมือ
บัว
ให้ภัย
<laughs> เสียงมวลเฮียง